จบลงไปแล้วนะคะสำหรับงานปาร์ตี้ปีใหม่ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่นกะจัดก่อนสิ้นปีเลยเด้อจ้ะเออพี่น้องกลุ่มปิดอันขายดีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขายแค่มื้อเดียวเองค่ะแต่กลุ่มปิดนั่นน่ะคนซื้อบัตรประมาณ ห้าพัน กว่าค่ะนะได้เงินรายได้น้อยๆเลยค่ะ หกเจ็ด แสนค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปีนี้ก็ทุ่มของขวัญนะให้พนักงานจับฉลากนี่ก็เป็นแสนๆเลยนะคะแปดสิบกว่ารายการเลยค่ะรางวัลใหญ่รางวัลเล็กตู้หยอกตู้เย็นคู่แน็กได้ตู้เย็นนะคะพี่น้องบอสบิ๊กนี่เพิ่นฉลาดเด้อค่ะของขวัญแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนี่เก็บไว้ใส่ตอนย้ายเข้าหอพักใหม่ก็ได้ค่ะถ้าสมมุติว่าหอพักเสร็จนี่แม่นบ่ทุกคนทุกคนจะต้องมีหอพักมีห้องพักเป็นของตัวเองแม่นบ่ค่ะ คือจั่งตู้เย็นนี่ เอาไว้ใส่ในห้องพักของเจ้าของก็ได้พี่น้องเออคือจั่งครูแน็กนี่เพิ่นก็ต้อง มีห้องพักเด้อพี่น้องบางคนเขาเจ้าเช่าห้องไว้ก่อนข้างนอกลางเทื่อเขาเจ้าก็สิย้ายเข้ามาจับจองห้องในค่ายเวลาที่ มันสร้างเสร็จนะคะอืมแล้วก็ม่วนๆนะคะพี่น้องขำตลกโปกฮาทุกคนไม่ห่วงหล่อห่วงสวยค่ะแต่งตัวธีมตลกโอ้โหเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มชุดสังฆทานก็มานะห้าสาวสังฆทานจากทีมงานแดนเซอร์แล้วก้องวายุกะนำทีม นะ มีสกายน้องยูริเป็นภริยาของท่านสสก้องวายุกะแต่งตัวเป็นสสคักขนาดค่ะพี่น้องตลกบักคักนิดนึงเนาะค่ะน้อง ลิโอโอ้ยใส่สูทค่ะ <laughs> ข้างหน้านี่จะเป็นแบบว่าเออถือศีลนะคะอ่าพ่อพราหมณ์แม่ชีอะไรอย่างงี้ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบว่าบิกินี่อะไรอย่างงี้นะน้องซีแกมก็ใส่สูทญี่ปุ่นตลกมากเลยค่ะเกิบผันตลกตลกเกิบบักสูงนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะเออแล้วผู้จัดการโบสนะแต่งตัวเป็นบอยแบนด์เกาหลีคือคือกับพี่น้องเพิ่นได้รางวัลเด้อพี่น้องเด้อได้เงินรางวัลไปเลยค่ะอืม และก็มีอ่าทีมงานแดนเซอร์หญิงที่เพิ่งเข้ามาใหม่แต่งตัวแบบว่าอ่าแปลกๆตลกตลกจังซี่นะเนาะจ้ะโอ้ยแต่ละคนจัดหนักจัดเต็มค่ะม่วนคักขนาดเลยค่ะแล้วแต่ละคนก็พากันเอาของขวัญเนี่ยมาให้บอสบิ๊กนะยูริอ่ะเอาทองค่ะทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาให้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยต่างคนก็ต่างจับฉลากของขวัญแลกของขวัญกัน น้องมัดมีจับได้อ่า ฉลากจับฉลากได้อ่าของพี่นัตตี้ค่ะและก็น้องมัดมีนี่ได้ของขวัญเป็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่จากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ น้องอาร์ตนี่จับได้รถไฟฟ้ารถจักรยานไฟฟ้าหันนะอืม ค่ะบางคนก็ได้รางวัลเล็กได้พี่น้องเด้ได้ไดเป่าผมได้ลำโพงจังซี่นะเนาะค่ะเออกะม่วนกันไปม่วนซืนโฮเซลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดเบียร์ให้เลยสามสิบลังค่ะ ทุกคนก็ต่างบอกให้ทีมงานนี่รักกันนะคะ รวมกันเราอยู่รักกันดีกว่าจังซี่นี่นะ เพราะว่าทำงานร่วมกัน ปีนี้พนักงานเพิ่นก็หลายขึ้นกว่าปีที่แล้ว เรียกได้ว่าเติบโตขึ้น อาจารย์นักดนตรีนักดนตรีก็พากันได้ของรางวัลกันทั่วหน้าทั่วตานะคะอืมแล้วบัดนี้บอสบิ๊กนี่โอ้โหพี่น้อง เพิ่นถมดินบ่จักมื้อก็เสร็จเด้ถมดินหลังบ้านเพิ่นนะคะลานหลังบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเหมาะสำหรับเอาไว้ในในการจัดงานจังซี่เลยค่ะ เพิ่นถมดินเกตดินแล้วก็เอารถเอรถมาเหยียบดินให้ดินมันแน่นนะคะ พี่น้องเหมาะมากเลยค่ะโอ้พี่น้องแต่ขนาดลานหม่องจัดงานตรงนั้นน่ะ ก็ยังอันบักกว้างขวางนิดนึงค่ะ แล้วได้ข่าวแว่วๆมานะว่าบอสบิ๊กจะซื้อที่เพิ่มนะ แบบข้างๆนะที่ติดกันกับหลังบ้านที่ติดกันกับข้างบ้านนั่นน่ะไร่ละสี่ล้านนั่นนะค่ะเออแห่งสิอลังการมากมายกว่านี้ค่ะ เพิ่นก็สิซื้อเพิ่ม ถ้าซื้อเพิ่มเนาะ เพิ่นก็อยากสิแม่นเฮ็ดโกดังโกหยังนี่ โกดังแบบเก็บของสต็อกสินค้าอิหยังซี้พี่น้องเฮ็ดหม้องจอดลกจอดรถไปจั่งซั้นน่ะค่ะอืมเพิ่นก็สิเฮ็ด คือจั่งว่า ฟินแลนด์คาเฟ่ อีก แบบว่าเวลาแม่ฮักหรือ เอฟ ซี มาเยี่ยมมามายามศิลปินอิหยังซี้ก็จะมีคาเฟ่มี น้ำกาแฟมีเค้กอิหยังกินมีของกินกับข้าวกับข้าวไปจั่งซั้นน่ะค่ะเรียกได้ว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดครบวงจรไปเลยน่ะค่ะบัดนี้เพิ่นก็บอกเด้อว่าเพิ่นน่ะเปลี่ยนใจแล้วอยากจะมีทายาทแล้วเพราะว่า เอามาไว้ดูแลอาณาจักรเพิ่นอาณาจักรเพิ่นนี่ใหญ่คักค่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ